สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prepan Channel อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยทุกคนก็คงเห็นจากหน้าปกแล้วใช่ไหมว่าแพนจะมารีวิวเตาอบตัวใหม่นะครับ Samsung Bespoke Convection แต่ว่าก่อนจะไปรีวิวเตาอบเนี่ยแพนมาเล่าถึงร้านกาแฟตอนนี้นิดนึงแล้วกัน ร้านกาแฟแพนนะครับชื่อว่า Curious Cafe นะครับก็ตั้งอยู่บนถนนสายไหมนะครับอยู่ระหว่างซอย 51 กับ 53 นะครับถ้าเกิดเข้ามาก็จะเห็นแบบเป็นอาคารขาวๆนะพอเข้ามาเนี่ยจะเห็น 2 สิ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับก็คือตรงนี้นะจะเป็นเครื่องชงกาแฟของแพนนะครับที่แบบคัดสรรเลือกมาอย่างดีมากๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ Samsung Bespoke Convection นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวแพนเล่าให้ฟังครับ หลายๆคนได้ยินชื่อของ Samsung Bespoke Convection ไปนะครับ พอได้ยินคำว่า Bespoke เนี่ย หลายๆคนก็คาดหวังถึงความสวยงามได้ใช่ไหมครับ ซึ่งแพนมองว่าสวยงามจริงครับ ดีไซน์ออกมาได้มินิมอลแล้วก็สามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านได้แบบดีมากๆ สีที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือสีขาวที่เขาเรียกว่า Clean Porcelain นะครับ ซึ่งก็เป็นสีที่โอเคสวยเลยนะครับ เพราะว่าสีขาวเนี่ยแพนมองว่าเข้าได้กับหลากหลายเฟอร์นิเจอร์เข้ากับหลากหลายการตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งออฟฟิศสำนักงานแม้กระทั่งคาเฟ่แพนด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะ แล้วก็ข้างในครับนี่ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ โอ้โห นึกว่าออกแบบมาเพื่อร้านแพนนะครับ เพราะว่าร้านแพนเนี่ยก็จะเป็นธีมสีขาวไม้แล้วก็สีน้ำเงินนะ ถือว่าเหมาะเหม่งมากๆ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Ceramic Inside นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดเตาอบเนี่ยข้างในได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าพวกเศษอาหารต่างๆเนี่ยก็จะไม่ติดไปที่ผิวของตัวเซรามิกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากที่ทาง Samsung คิดออกมาฮะ เอาละครับ เห็นแพรมานั่งหน้าเครื่องแบบนี้นะครับ ก็ เดากันได้อยู่แล้วนะครับว่าจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องตัวข้างหน้าของ Samsung Bespoke Convection นะครับ ซึ่งข้างหน้าของเขาเนี่ยทำมาจากกระจกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุที่ดูแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นการทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับ การแตะปุ่มพวกนี้นะครับ แล้วก็ response ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ กดง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆเนี่ยสามารถเข้าจากตรงนี้ได้หมดเลย แม้กระทั่งเราไม่ได้อ่านคู่มือเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากนะครับ หลายคนจะเห็นว่า เอ้ยทำไมมันมีปุ่มอะไรเยอะแยะจัง ก็ต้องขอบอกนะครับว่า Samsung Bespoke Convection ตัวนี้ไม่ใช่แค่เตาอบครับ เพราะว่าสามารถทำงานได้เยอะมากๆเลยนะครับ สามารถใช้เป็นไมโครเวฟได้ เป็นเตาอบได้นะครับ เป็นเตาย่างได้ เป็นเตานึ่งได้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถ proof แป้งได้ด้วย ถ้าเกิดใครที่แบบโอเคอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการของเบเกอรี่นะครับ การ proof แป้งเนี่ยคือการที่ปกติเวลาที่เราผสมแป้งกับยีสต์เนี่ยเราจะต้องให้แป้งกับยีสต์เนี่ยทำปฏิกิริยากันนะครับเพื่อให้แป้งเนี่ยมีการฟูขึ้นมามีการเก็บอากาศเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บแป้งเนี่ยในความชื้นแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสม อันเนี้ยสามารถทำได้เราสามารถ proof แป้งได้ เราสามารถเลือกได้ว่าโอเค อุณหภูมิ 25 องศา ความชื้น 60%อะไรเงี้ยสามารถเลือกได้ก็ทำให้การที่เราจะอบขนมเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นกับ Samsung Bespoke Convection เครื่องนี้ครับเอาละครับวันนี้แพนก็จะลองสาธิตทำเมนูง่ายๆนะครับใน Samsung Bespoke Convection เครื่องนี้ใช้แค่เครื่องเดียวไม่ใช้กระทงกระทะเลยนะครับจะทำเป็นแซนด์วิชแล้วก็แพนจะใช้ฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างของ Samsung Bespoke Convection จริงๆมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่แพนลืมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือเราสามารถทอดได้ด้วยนะครับเป็น Air Fryer ซึ่งแพนก็ได้ใช้ในวันนี้ด้วย วันนี้จะทำเป็นเมนูแซนด์วิชแบบเป็น breakfast แบบง่าย ๆ นะครับก็คือแพนจะเอา ตัวขนมปังเนี่ยไป grill นะครับกับเนยแล้วก็ชีสนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะใส่ไข่เข้าไปด้วย แล้วก็ทำการย่างเพื่อให้ไข่สุกนะครับจากนั้นเนี่ยจะเอาเบคอนไป air fry นะครับเพื่อให้กรอบเป็นเบคอนแบบกรอบๆไว้วางนะครับแล้วก็เอาอะโวคาโดวางลงไปนะครับก็เป็นแบบ breakfast แบบง่ายๆ แต่ว่าเราจะได้ใช้ทั้งการเวฟเนยนะครับใช้การย่างหรือว่าการอบเนี่ยแหละในตัวชีสกับไข่นะครับแล้วก็ใช้การทอดของเบคอนมาลองดูกันว่าเมนูสุดท้ายที่แพนได้จะเป็นไงแล้วเดี๋ยวแพนมาเล่าให้ฟังว่าการใช้งานเครื่องมือที่มันสามารถทำได้หลายอย่างแบบนี้มันมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตอะไรบ้างครับ เอาละครับก็หลังจากที่แพนทำ1เมนูไปเรียบร้อยแล้วนะก่อนที่แพนจะไปเล่าให้ฟังว่าเอ้ยตอนที่แพนใช้งานเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วมีอะไรที่แพนชอบบ้างนะครับอยากจะเล่าให้ฟังถึงเทคโนโลยีที่ Samsung Bespoke Convection ตัวนี้มีก่อนนะครับเทคโนโลยีตัวแรกเนี่ยเรียกว่า Hot Blast นะครับเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราจะสามารถทำให้อาหารเนี่ยสุกได้เร็วขึ้นผ่านการย่างนะฮะซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็คือเตาอบเนี่ยแหละแต่ว่าเขาจะมีการ มีพัดลมระบายอากาศนะครับระบายลมที่มีความเย็นหรือว่ามีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิที่เราต้องการออกไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้อาหารเนี่ยสุกได้เร็วขึ้นแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับเทคโนโลยีตัวที่2เนี่ยชื่อว่า Wide Grill ครับ Wide Grill เนี่ยหมายถึงว่า Wide ที่แปลว่ากว้างนะ Grill ก็คือตัวย่างนั่นแหละซึ่ง Wide Grill เนี่ยด้านบนนะครับของตัว Samsung Bespoke Convection เนี่ยก็จะมีตัวตะแกรงที่เป็นท่อที่ให้ความร้อนเนี่ยที่กว้างกว่าเดิมเต็มแทบจะเต็มตัวของ Samsung Bespoke เลยนะครับทำให้การที่เราย่างอาหารหรือว่าการให้ความร้อนเนี่ยมันทำได้ทั่วถึงแล้วก็สุกมากขึ้นนั่นเองครับต่อไปเทคโนโลยีที่3นะครับก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Pro Steamer นะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้แพนมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะนึ่งของสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องตั้งเตาตั้งกระทะปิดหม้อใส่น้ำอะไรว่าไปใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เราสามารถใช้ตัว Convection ตัวนี้ในการที่จะนึ่งหรือว่าอุ่นอาหารหรือว่าอุ่นข้าวอะไรก็ได้นะครับจะเป็นซาลาเปาจะเป็นข้าวสวยอะไรได้หมดเลยนะครับแพนมองว่าเทคโนโลยีนี้น่าสนใจมากๆแล้วเขาก็มาพร้อมกับ accessory ที่อำนวยความสะดวกให้การนึ่งเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบ ง่ายที่สุดสำหรับทุกคนเลยฮะเอาล่ะหลังจากที่แพนลองใช้งานในการทำเมนู1เมนูมานะครับซึ่งแพนก็แอบกินไปนิดนึงแล้วนะก็พบว่าไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานมากนะครับในการใช้งานเนี่ยบางทีตอนที่แบบมือเรามันในการที่เราไปจับตัวอาหารหรือว่ามือเปียกจากการล้างมือเนี่ยอาจจะกดบางปุ่มไม่ได้แบบ response ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโอเคเราก็แค่เช็ดมือแป๊บเดียวเราก็สามารถกดได้แล้วแล้วก็ด้วยความที่ ตัวหน้าจอให้กดเนี่ยมันเป็นกระจกแบบนี้มันก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเพราะว่าจะเลอะจะอะไรเนี่ยมันเช็ดแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วนะฮะส่วนข้อสังเกตเนี่ยจริงๆก็จะมีเรื่องของแบบการเชื่อมต่อ IoT นะคือแพนมองว่าเทคโนโลยีที่ออกมาในปี 2022 เนี่ยหรือว่า 2565 เนี่ยมันก็น่าจะต้องมีแบบควรจะมี IoT ทุกอันแล้วนะครับในการที่เราจะแบบ control อะไรหลาย ๆ อย่างผ่านมือถือได้แต่แพนก็เข้าใจนะบางทีแบบพวก convection พวกเนี้ยเขาอาจจะมองว่าการที่เรา control ผ่าน IoT มันแบบมันไม่ปลอดภัยไงเพราะมันเป็นเรื่องของความร้อนการใช้อุณหภูมิพวกเนี้ย เราก็ควรจะต้องแบบ observe หรือว่าอยู่กับตัว convection ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็เข้าใจได้นะจริงๆก็ไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบอยากจะใช้ IoT เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยแพนว่ามันก็น่าจะดีนะครับในการที่แบบเราจะ service หรือว่าเราจะตั้งเตาอบ เพราะว่าแบบบางคนอย่างแพนเนี้ยตอนที่จะอบขนมเนี่ยมันก็จะต้องมีการที่เราจะเรียกว่าอะไรอุ่นเตาไว้ก่อนถูกไหมแบบกี่องศาก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีระบบ IoT เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมากดหน้าตู้ไงเราก็อุ่นไว้ก่อนมาถึงเราก็แบบลุยได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือข้อสังเกตที่แพนรู้สึกว่านิดหนึ่งนะฮะ เอาล่ะ สรุปเลยนะครับสำหรับ Samsung Bespoke Convection เนี่ยแพนมองว่าเหมาะกับใครหลาย ๆ คนมาก ๆ ที่แบบไม่ได้ใช้เตาอบจริงจังขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 35 ลิตร ก็เพียงพอแบบเทียบเท่ากับการอบไก่ได้ 1 ตัวเลยแหละแพนมองว่าเหมาะกับแบบทุกบ้าน ทุกคอนโด ทุกร้านอาหารด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปใช้จริงจังแบบว่าทำเป็นอุตสาหกรรมเลย อันนี้แพนมองว่าอาจจะแบบไม่เหมาะเท่าไหร่กับการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับบ้านเหมาะกับอะไรมากๆ เพราะว่าใช้งานตัวเดียวเนี่ยครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ อบ ย่าง นึ่ง ทอด พรูฟแป้งนะครับ ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ใน www.samsung.co.th นะครับ ตอนนี้เขาอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาจะอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็แพนมองว่าโอเคเลยกับราคาที่เราเสียไปนะครับ เพราะว่าได้ฟังก์ชันมาหลายอย่าง แล้วก็นี่หน้าตาสวยมากๆนะฮะเอาล่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Prepan ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ต่อดีกว่า